สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง และคลิปนี้เป็นของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนของริชคือท่านที่เกิดวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนนะคะ เป็นชาวราศีธาตุน้ำนั่นเองเนาะ วันนี้ก็จะใช้ไพ่สองสำรับบุรพาทาโร่แล้วก็ตัวของบอสซ่าทาโร่ด้วยนะคะแบ่งเป็นคนโสดและคนมีคู่เลย ดังนั้นนะคะอ้ออลิซใช้วันเกิดแบบไทยนะ ใครดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบตะวันตกเนี่ย ปรับฟังปรับใช้กันได้นะคะ อะไรที่ดีเก็บไว้ อะไรที่ไม่ดีก็เพียงแค่ระมัดระวังกัน แค่นั้นพอจ้ะ มาเริ่มที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วเริ่มที่คนมีคู่ไปแล้วเนาะ วันนี้จะใช้ตัวบอสซ่าให้กับคนโสดนะคะ อ่า ใบแรก อันนี้ขอดูมุมมองในเดือนนี้นะจริงๆแล้วคุณมอง คุณมองความรักยังไง โอ้ย เรารู้สึกว่ามีนดูไม่พร้อมอยากจะมีใครสักเท่าไหร่นะ เออ อารมณ์ดูสิ ไพ่ก็ค่อนข้างปิดประตูล็อกกลอนได้ขนาดนั้นนะคะ ปิดใจนะคะ ปิดใจในที่นี้ก็อาจจะด้วยที่คุณเองมีมุมมองความคิดแบบเปลี่ยนไปกับความรักด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนอาจจะมีความแบบ ฟุ้งๆ หรือมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากที่จะผลักอะไรที่มันไม่สามารถที่จะ control ได้เนี่ยออกไป เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณอยากจะ control อะไรหลายๆอย่างให้มันชัดเจนนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักหรือว่าอะไรเงี้ย คือเหมือนอยากจะโฟกัสให้มันเต็มที่ไปก่อนอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยถ้าความรักมันไม่ได้ส่งผลให้คุณรู้สึกว่ามันมาช่วย support ให้คุณแบบเติบโตขึ้น คุณดีขึ้น คุณก็น่าจะผลักออกไป แล้วก็รู้สึกว่า มีความรักก็ไม่ได้เหมาะกับเราอะไรในช่วงนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความคิดและมุมมองของคุณเฉยๆนะ เราแค่อ่านใจคุณนะ แต่ว่า ในเรื่องของด้านเสน่ห์นะ ต่อให้คุณจะปิดใจแล้วเสน่ห์มันมาไหมนะคะ เสน่ห์ของชาวราศีมีน เออ จริงๆก็ซื้อกินหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะ คนโสดเนี่ย เอาจริงๆถ้าเป็นอารมณ์แบบแอบชอบ มีรัก มีตัวละคร หรือแบบคุยคุยแอลแอลเฉยๆ ยังไม่ได้แบบคอมมิตเมนต์อะไร ไม่ได้เดท ไม่ได้อะไรด้วยนะคะ ก็ยังเป็น เป็นเสน่ห์ของแบบความเป็นมีนแหละ อลิรู้สึกว่าชาวราศีมีนด้วยความเป็นธาตุน้ำเนาะ คุณเองจะค่อนข้างไหลลื่นอยู่แล้วกับเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับคนนะคะ คุณค่อนข้างเป็นตัวเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะสบายๆกับการที่จะเป็นตัวเองด้วย ก็เลยนั่นแหละ มองว่าเป็นเสน่ห์ของคุณในเดือนนี้ แล้วก็สามารถดึงดูดใครเข้ามาไหม ก็สามารถดึงดูดได้อยู่ดีนะคะ เสน่ห์ของคุณมันก็จะไปตรงกับคนกับ ที่คุณมาคุยด้วยกับคุณอะไรเงี้ยค่ะ มาจีบคุณ มาแอลคุณอะไรเงี้ย คุณก็บางทีปิดใจก็จริงนะ แต่คุณก็ไม่ได้ชอบการที่แบบผลักให้คนอื่นแบบมองคุณไม่ดีอ่ะ คุณก็จะยอมที่จะพูดคุย มีปฏิสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ชาวราศีมีนยังเป็น เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ชอบมีสังคมที่ดีอยู่อะไรเงี้ย จะไม่ค่อยชอบให้ใครมามองตัวเองไม่ดีหรือตัดสินตัวเองไม่ดี ก็เลยเป็นเสน่ห์ด้านหนึ่งเป็นด้านดีๆนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วโอกาสสละโสด โอกาสที่จะมีใครเข้ามาหรือโอกาสความรักในเดือนนี้เป็นอย่างไร นะคะ เป็นอย่างไรก็เห็นได้ชัดดูสิ มีมาต่อคิวเชียว ก็มีคนเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะ แต่คุณจะรู้ตัวว่าเขาเข้ามาหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่เลเวลการมองคนของชาวราศีมีนแต่ละคนไม่เท่ากันเลย อย่างน้องๆอาจจะประสบการณ์น้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่รู้เลยว่าใครเข้ามาแอลจริงหรือมาแบบว่าทีเล่นทีจริงหรือมาขอจริงจังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมองว่า เป็นเดือนที่จะมีคนเข้ามา สองแง่สองง่ามกับเราอยู่ตลอด หรือไม่ก็จะเป็นคนที่เข้ามาจีบ แต่บางทีเราปิดใจอย่างที่บอกย้อนไปที่ใบแรกแหละ ต่อให้เขาจีบแต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้พร้อมยังไม่ได้ต้องการ คุณก็จะรู้สึกว่า ไว้ก่อนละกัน ถ้าเธอทนฉันได้ในจังหวะที่ฉันติดแบบนี้ต่อไป ถ้าเธอยังอยู่ตรงนั้นฉันอาจจะเปิดใจก็ได้ แต่ว่าเดือนนี้เสน่ห์แรงเหมือนกันนะจ๊ะชาวมีน จะเสน่ห์แรงตรงไหนนะ ถ้าใครไม่ได้เดินทางไปไหนทำงานอยู่บ้าน เก็บตัวอันนี้ก็ขอขอเว้นไว้กรณีพิเศษนะ ไม่ใช่บอกว่าฉันจะเจอเสน่ห์แรงแต่ว่าอ๋ออยู่บ้านจ้ะไม่ทำอะไรเลย ไม่คุยกับใครด้วย ไม่มีปฏิสัมพันธ์ ซึ่งน้อยมากๆกับชาวราศีมีนนะ แต่ก็แปลกใจที่ยังมียังมีอยู่ยังมีคนแบบนี้อยู่นะคะ ฝากไว้สุดท้ายละกันในเรื่องของคำแนะนำนะคะ ของคนโสด เดือนมิถุนายนอลิเตอร์บอกตรงๆว่าสุดท้ายแล้วความรักก็อาจจะยังไม่ใช่เดือนที่ดีที่สุดนะคะ ในด้านที่เราจะได้เจอความรักที่จริงใจหรือจริงจังนะคะ ไอ้ที่มาต่อแถวรอคิวหรือเสน่ห์แรงเนี่ย มักจะดึงดูดคนที่ยังไม่ได้ใช่มากพอหรือว่าเป็นคนที่เป็นขาจรดีกว่าเนาะ ถ้าเหมือนเราเปิดขายของเนี้ย ขาจรผ่านมารู้สึกดีกับคุณเสร็จแล้วเขาก็ผ่านไป เราก็เลยมองว่ามีนอาจจะถูกถูกเล่นกับความรู้สึกได้ง่ายๆในเดือนนี้ก็อยากให้แบบว่าเออมองเป็นกลางๆละกัน ถ้ามีใครเข้ามาพูดคุย ก็อย่าเพิ่งถลำลึกอะไรเนาะ ก็กลับไปที่ใบแรกนั่นแหละ การปิดใจของคุณ ก็เพียงแค่ว่ามีปฏิสัมพันธ์ปกติ เป็นเพื่อน เป็นเอ่อ connection กันไปก่อน อย่าไปคิดอะไรมากนะจ๊ะ อันนี้เป็นเรื่องราวสำหรับคนโสดเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดือนนี้ยังเป็นเดือนที่ที่อลิสมองว่าชาวมีนเปิดใจได้อยู่แหละ ไอ้ต่อให้คุณจะปิดใจ แต่ว่าถ้าคุณจะเปิดใจเปิดใจจะคุยกับใครไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าเสน่ห์แรงอยู่ดีนะ ฝากไว้สองช่องทางนี้ด้วยนะคะ ใครใครมาทางไหนมาได้เลย สำหรับดูส่วนตัวนั้นได้ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยมาสอบถามข้อมูลก่อนได้จ้า มาต่อสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ มีความรัก มีคนรัก มีครอบครัว หรือแม้แต่แอลเดทกันแล้วนะคะ ซัมติงกันแล้ว แต่ยังไม่ได้เป็นแฟนก็ถือว่าอยู่ในสถานะนี้นะจ๊ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ความรู้สึกที่ผ่านมาหรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหงาเนาะ อันนี้รู้สึกว่ามีหลายๆคนเนี่ยถูกพัดพรากห่างจากคนรักมาสักระยะแล้วสำหรับ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา อาจจะด้วยที่มันก็เกิดความเหงา แล้วก็แบบไปเห็นคู่รักคนนั้น ไปเห็นโพสต์นั้นโพสต์นี้ที่เขาหวานชื่นรื่นรมนะคะ ชาวมีนก็แอบอารมณ์เหงา อารมณ์เปลี่ยว เลยทำให้บางทีแล้วก็อาจจะมีความงี่เง่า หรือความอ่อนไหวมากขึ้น การเรียกร้องมากขึ้น หรือความเหนื่อยล้าที่ที่เรารู้สึกว่า อยากให้คนรักเข้าใจแต่ว่าคนรักก็ยังไม่ได้เข้าใจนะใครที่เป็นชาวมีนแล้วยังห่างจากคนรักไม่ได้อยู่กับคนรักเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบเหงาสุดๆแต่ถ้าใครอยู่กับคนรักอยู่แล้วเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะชาวมีนเนี่ยอลิบอกเลยว่าที่ผ่านมาในช่วงนี้มันเหมือนแบบต่างมีนดูรู้สึกว่าไม่ได้ถูกสนใจมากพอหรือหรือชาวมีนเนี่ยแหละไม่ยอมสนใจคนรักเป็นไปได้นะคะเพราะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์มันอาจจะมายิงที่ตัวคุณเลยหรือไปยิงที่ตัวของคนรักคุณก็ได้นะคะ ทีนี้ เรามาดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้กันบ้างนะคะ โอเคดีขึ้นนะคะเดือนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านๆมาในช่วงของสถานการณ์นะคะเปิดใจกันมากขึ้นค่ะ take care กันมากขึ้นจากที่อลิซพูดไปว่าเกิดการละเลยกันมาสักระยะหนึ่งเนาะชาวมีนก็จะรู้สึกว่าโอเคเรียกร้องคนรักมากขึ้นเริ่มรู้สึกอยากจะ take care อยากเอาใจใส่นะคะอยากจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอะ sharing ประสบการณ์ต่างๆหรือการจับเข่าคุยเดือนนี้ก็น่าจะมีกับชาวราศีมีนเหมือนกันการจับเข่าคุยก็ระวังหน่อยละกันสำหรับเรื่องของปัญหาเพราะว่าคุยไปคุยมาเลยเถิดเพราะใบนี้จะเป็นใบปัญหาของชาวมีนนั่นเองนะชาวมีนที่คบกับชาวราศีธาตุน้ำเหมือนกันก็คือตัวของราศีมีนกรกฎพิจิกสามราศีนี้ชาวมีนจะต้องระวังว่าแฟนตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ่อไม่ค่อยนิ่งนะคะหรือน้ำนิ่งไหลลึกนะคุณอาจจะแบบว่าไม่สามารถ control อะไรได้ดังนั้นให้เรามาระวังเรื่องของการพูดพูดแล้วอย่าเลยเถิดจบให้มันเป็นทีละเรื่องนะคะสมมุติจะเคลียร์เรื่องนี้ก็เอาแค่เรื่องนี้อย่าไปแบบว่าไหลไปแต่ละเรื่องไหลไปโอ้โหออกทะเลไปแล้วสุดท้ายแล้วมันจับประเด็นไม่ได้แล้วก็เกิดความแบบคาดหวังซึ่งกันและกันจากนั้นก็จะกลายเป็นมีปากเสียงกันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่แบบเดทกันอยู่อย่างที่อลิซบอกไปเลยว่าคุณมีตัวละครแบบนี้สิ่งที่อลิซอยากให้ระวังก็คือเรื่องของคำพูดเรื่องของมันมันสามารถที่จะตรงกับคุณได้เลยนะเพราะว่าบางครั้งคุณจะคาดหวังมากแล้วคุณจะเริ่มไปร้องขออะไรอย่างเงี้ยค่ะจังหวะต้องดีกว่านี้นะคะแล้วก็ดูด้วยว่าในเดือนนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ย เป็นเดือนที่ชาวราศีมีนเองก็รู้สึกอยากที่จะชัดเจนอะไรหลายๆอย่างกับตัวของคนที่ตัวเองรักหรือคุยอยู่เนาะ แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมจริงๆอลิซมองว่าอย่างนี้นะมันเป็นช่วงเวลาการเรียนรู้หรือว่าเป็นการหาข้อมูลซึ่งกันและกันยิ่งใครอยู่ห่างกันนะคะยิ่งจะต้องแบบว่าเห็นใจกันมากขึ้นนะคะพูดอะไรไปต้องคิดมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ควรทำส่วนใครอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมีอารมณ์ที่แบบปะทะกันง่ายใครที่กำลังหาความมั่นคงใครอยากจะวางแผนการแต่งงานถามว่ามีนเนี่ยแอบคิดความมั่นคงมาก็เยอะอยู่เหมือนกันแต่ด้วยที่ มันสถานการณ์เอ่ยสิ่งเร้าภายนอกอาจจะทำให้มีนรู้สึกสับสนแล้วก็รู้สึกถึงความกลัวแล้วก็ปลีกวิเวกอันนี้ก็เกิดความติดของชาวราศีมีนเองเท่านั้นนะคะก็อยากให้ ให้ลดหลั่นลงมาละกัน เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่มีคู่มีตัวละคร ความรักมันเป็นคนสองคนนะ ดังนั้นมันไม่ได้มีแค่ตัวคุณคนเดียว ทำอะไรก็อยากให้ให้เกียรติกับคนรัก แล้วก็ให้ความไว้ใจความเชื่อใจกับคนรัก แล้วชาวมีนก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่าง happy ending ได้นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่เลย แล้วก็ฝากไว้สองช่องทางนี้เลยนะคะ ใครมาทางแฟนเพจนะคะ ก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ แล้วก็อาจจะมีการไลฟ์สดเนี่ยก็มาเจอกันมาอ่านไพ่ฟรีกันได้ ส่วนในตัวของ LINE นะคะ จะเป็นการดูส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่าย สอบถามข้อมูลก่อนได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย